ผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการเกษตร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเกษตร จำนวนทั้งสิ้น ห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อย บาท โดยโอนจัดสรรครั้งที่หนึ่ง จำนวน สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท และครั้งที่สอง จำนวน สามล้านสามแสนสองหมื่นสี่ร้อยห้า บาท งบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดลพบุรี จำนวน สองล้านแปดแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท และงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ผลการดำเนินงาน หนึ่ง โครงการตามตัวชี้วัด จำนวน ห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ผลการเบิกจ่าย หนึ่งล้านสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาท คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดเก้าแปด โดยมีรายละเอียดดังนี้ โครงการอาสาสมัครเกษตร งบประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท ผลการเบิกจ่าย หกพันแปดร้อย บาท โครงการส่งเสริมการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตร งบประมาณ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท ผลการเบิกจ่าย สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท โครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร งบประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ผลการเบิกจ่าย สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท โครงการส่งเสริมการอารักขาพืช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร งบประมาณ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ผลการเบิกจ่าย ห้าพัน บาท โครงการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสมุนไพร งบประมาณ หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ผลการเบิกจ่าย หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โครงการเกษตรอินทรีย์ งบประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาท ผลการเบิกจ่าย สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ งบประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ผลการเบิกจ่าย สองแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อย งบประมาณ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบ บาท ผลการเบิกจ่าย แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โครงการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชตระกูลถั่ว เพื่อความมั่นคงด้านอาหาร งบประมาณ สามแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ผลการเบิกจ่าย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท โครงการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร งบประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท ผลการเบิกจ่าย สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่ บาท โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร งบประมาณ สองแสนห้าพันสี่ร้อย บาท ผลการเบิกจ่าย เก้าหมื่น บาท โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ งบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ผลการเบิกจ่าย สองหมื่นห้าพัน บาท โครงการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสินค้าและบริการ งบประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน บาท ผลการเบิกจ่าย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท โครงการยกระดับศักยภาพเกษตรกรรุ่นใหม่ และผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน งบประมาณ สามแสนสองหมื่นห้าสิบ บาท ผลการเบิกจ่าย เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท โครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร งบประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันหกร้อย บาท ผลการเบิกจ่าย ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร งบประมาณ แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ผลการเบิกจ่าย หนึ่งแสนห้าพันสามร้อยสิบสอง บาท โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน งบประมาณ สองแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ผลการเบิกจ่าย หกพัน บาท โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง งบประมาณ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ผลการเบิกจ่าย แปดหมื่นหนึ่งพัน บาท โครงการส่งเสริมการพัฒนาระบบตลาดภายในสำหรับสินค้าเกษตร งบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ผลการเบิกจ่าย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท สอง งบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดลพบุรี โครงการส่งเสริมอัตลักษณ์เกษตรอินทรีย์ภายในจังหวัดลพบุรี งบประมาณจำนวน สองล้านแปดแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ผลการเบิกจ่าย แปดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบจุดแปดสี่ ปัญหาอุปสรรค เนื่องจากในปัจจุบันเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยจังหวัดลพบุรีถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด ทำให้การจัดกิจกรรม ฝึกอบรม และศึกษาดูงาน จำเป็นต้องชะลอการดำเนินงานออกไปก่อน ผลการเบิกจ่ายจึงไม่เป็นไปตามเป้าหมาย